อันนี้จะเป็นพื้นที่ อ่า เหมือนเขาให้แวะแล้วก็พัก เนี่ย smoking area จะเป็นประมาณนี้ จะไม่มีครับ ถึงคนญี่ปุ่นดูดบุหรี่เยอะ แต่ว่าที่ดูดบุหรี่ก็หายากนะครับ หายากมากประมาณว่า เป็นจัดเป็นที่เป็นทางมาก ตลาดนี่ไม่มีเลยครับ หายากมากๆครับ ไม่รู้อยู่ ส่วนมากจะมีในโรงแรมในอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีจัดไว้ให้นะครับ ขยะนี่แทบไม่มีเลย ถึงจะเป็นลานจอดรถดูครับ ไม่มีขยะเลยครับ มีแต่ คือว่า เราไปพักก่อนครับว่าเป็นยังไง อ๋อ ข้างในก็จะเหม็นแต่บุหรี่นะครับ แต่ว่าก็คืออุ่นนะครับ น่าจะมีฮีตเตอร์อยู่ ไม่ก็คงไม่รู้ว่ามีป่ะ ก็เป็นที่จัดให้ หนักแล้วครับ หิมะนี่หนักละ อันนี้เมืองเส้นทางระหว่าง จาก เอ่อ ฮอกไกโด เอ้ย ไม่ใช่เว้ย เมือง เอ่อ เออ ฮอกไกโดไป ยาโกทาเกะ อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยตก ยังไม่ดูบุหรี่ครับ ควัน <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้ตกหนักครับ สนุกครับ แต่หนาวครับ พอไปจับหิมะแล้วปุ๊บเนี่ยต้องรีบ ต้องรีบใส่ถุงมืออะ เพราะมันหนาวมาก มันจะปวด อารมณ์มาเราจับ จับน้ำแข็งอะ เออ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยคนนี้ก็ไปจับ ก็ไปเล่นมันจับได้ แต่ แต่ว่าอีกสักพักแกจะปวดมือมากนะดูนะ